เปิดตัวของ
ใช่ค่ะ ก็เป็นแบรนด์มนัญชิตานะคะที่เป้ยร่วมทำด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นกาแฟเฮชัวคอฟฟี่นะคะ
ว้าว
ก็เป็นกาแฟที่เป้ย test แล้วแหละว่าได้ผลจริงสำหรับเป้ยแล้วเป้ยก็อยากให้ทุกคนได้ดื่มกาแฟที่ เขาเรียกว่าเป็นกาแฟสุขภาพแล้วก็ช่วยในการดูแลเรื่องหุ่นด้วย
ค่ะ
คือเป้ยเนี่ยผ่านสมรภูมิการลดความอ้วนเนี่ยมาเยอะแยะมากมาย แต่ว่าพอเป้ยลองกาแฟแล้วเป้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ผลดีจังเลย
เออ
ก็เลยคุยกับคุณหน่อยว่าอยากออกแล้วแหละ product นี้ต้องออกแล้วล่ะ
กินแล้วจะ
เออ
ทุกคนจะได้หุ่นดี
เออ
กินแล้วจะสะพรั่งแบบเราเลยแม่
ทุกคนจะมี LS เลย
โอ
คือพี่เป้ยเองไม่ได้เป็นแค่พรีเซนเตอร์นะคือร่วมทำ
้
โอ้ไม่เป้ยไม่เอาพรีเซนเตอร์เลยค่ะเป้ยขอร่วมทำด้วยเลยเพราะเรารู้ว่า
ร่วมร่วม อ๋อ
product เราดี
ทำมานานขนาดไหนคะพี่
แสดง
ค่ะ
ทำมานานขนาดไหน
กว่าจะออกมาเป็นตัวนี้
เอาจริงๆใช้ประมาณ3 เดือนเต็มๆแต่ก่อนหน้านี้มีอยู่แต่เริ่มตกผลิตอะคือ3
อืม
เดือน
โอ้
คิดว่าตัวนี้น่าจะได้ผลแล้วก็ test มาเรื่อยๆใช้มาเรื่อยๆจนมีการพูดมีขนาดกับคุณหน่อยว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรากินวันละ2 ซองจะเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ลองไปแล้ว
ก็ลองไปแล้วก็ไม่ถึง2 อาทิตย์ก็ลดลงมา2 โลครึ่งอะ
โอ้
จะ ลดไวจนแบบว่าเสื้อผ้าใส่เปลี่ยน
ตอนนี้เหรอแม่
ใช่ก็เลยบอกเฮ้ยมันไม่ได้ละขอเป็นซองหนึ่งแล้วกันอยู่มัน
มันจะบางกว่านี้
เอา
จะ
เดี๋ยวจะเร็วผิดหู
ลงเร็วเกินไป
จะเร็วกว่านี้เออเออ
ผิดตา
พี่เป้ยฝากผลิตภัณฑ์
พี่เป้ยฝาก
ฝากนิด
หน่อยค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้
นึงค่ะ
ยังไงก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของเป้ยด้วยค่ะเอชัวกาแฟนะคะสำหรับคนที่ต้องการลดหุ่นแล้วก็ลดยากลองมาแล้วทุกวิธีนะคะลองกาแฟเอชัวค่ะเป้ยการันตีว่าได้ผลดีแน่นอน
ไปหุ่นก่อนนะ เอาหุ่น อ่าซึ่งวันนี้สวดทรงองค์เอวแม่ก็คือแบบ
ชิงสับเวอร์
เอสฉ่ำมาก
ก็หลวมไปหมด ต้องแบบก็คอยดึงหลุดหลวมหมดแล้ว
อืมอันนี้คือที่สุดของชีวิตในตอนนี้เลยหรือเปล่า
จริงๆมันมีช่วงสมัยสาวๆอะแต่ถ้าเกิดเราจะแบบตอนมีคนจะง่ายอันนั้นผอมสุดละ
อืมอืมอืม อ่า
แต่เราก็แม่ลูกสองแล้วเนาะ
อืม
และอายุปูนนี้แล้วเนาะระบบการย่อยก็คงไม่เหมือนเดิมแต่ได้ขนาดนี้เป้ยกำลังโอเคถ้าเกิดผอมมากกว่านี้เป้ยก็มีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เป้ยเพราะเป้ยมีความรู้สึกว่าตัวเองมันต้องอิ่มๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม อืม อ่าแต่ว่า
เรา
ผอม
สุด limit แค่นี้ไหมหรือว่า
หรืออยากผอม
ก็อาจจะแล้วแต่งานบางงานอยากแบบให้ลงอีกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอีกสักโลนึง2
หรือไม่ อ่า
โลก็ได้
เออ
คือมันได้กว่านี้อีกเหรอพี่เป้ย
แต่จริงๆเราชอบประมาณนี้
ตอนนี้เหลือ
มันได้กว่านี้
มันได้กว่า
เท่าไหร่แล้ว
อีกเหรอ
นี้อีกไหม
แม่
คะ
มันสามารถลดได้กว่านี้อีกเหรอ
ใจเราเออ
เอาถ้าเกิด2 ซองไง
อ๋อ
แต่ตอนนี้
ตอนนี้เหลือซองเดียว
<laughs> เอออันนี้ซองเดียว
ไม่ไหวพอตอนนั้นเฮ้ยมันลงขนาดนี้เลยเหรอก็เลยแบบซองหนึ่งแล้วกัน
เออ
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 ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แม่เขายังถามไหม
ตอนนี้ก็ประมาณ
โอ้โห
48แต่จริงๆอะลักษณะคือเป้ยถ้าที่ผ่านมาพี่ๆเห็นนะจะอยู่แค่50 เป้ยจะคงไว้ที่ 50คือหน้าก็จะดูอิ่มไม่ดูแก่เพราะเราก็อายุเยอะแล้วเนาะเราก็ไม่อยากให้ดูแบบพอผอมแล้วก็ดูแก่สำหรับเป้ยอะนะเป้ยก็แบบพยายามเมนเทนให้ได้ดีที่สุด
ค่ะ อืม อืมอืมอืม เออ เออ แม่แต่แม่รีดขนาดนี้มีคนทักแบบนี่มาบอกอุ้ยผอมไปเปล่าอะไรเงี้ย
แบบมันผิดหูผิดตาเร็วเลย
เออมันผิดหูผิดตาเร็วอืม
มีลูกทักบ้างแต่เราก็จะพอรู้ตัวแหละว่าเราพยายามแบบไม่ให้มันแบบ เกินไป
โอเวอร์อืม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 
ให้พอดีพอดี
เออแสดงว่าเราทุกขนาดที่รถเรารู้ตัว
รู้ตัวชั่งน้ำหนักทุกวัน
โอ้
ทุกวัน
ชั่งเช้าและก็ก่อนนอนเพื่อให้รู้เพราะว่าเช้าเรายังไม่ได้กินอะไรไงเราก็จะรู้น้ำหนักของเราพอกินมาแล้วเป็นยังไงวันที่ไม่ได้ถ่ายน้ำหนักเท่าไหร่อะไรเงี้ยไปชั่งหมด
โอ้ อ่า เออ
พี่เป้ย กลัวไหมครับว่าแบบพออย่างนี้มันจะทำให้แบบข้างแบบข้างผอม
เป็นคละเออ
โอ้เป้ยไม่มีทางข้างผอมเพราะอย่างที่บอกไปเป้ยจะแบบพยายามแบบ พอเป้ยรู้ตัวว่าผอมปุ๊บเป้ยก็จะแบบ
เบรก
อ้าว
เหมือนไม่ให้มันลงไปมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่บอกคือด้วยลักษณะรูปร่างหน้าตาของเราผอมเกินไปก็จะดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออเออ
หรือ panic เรื่องกินอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบว่ากินไปแล้วแบบอุ้ยฉันกินเยอะไปหรือเปล่า
อ๋อไม่มี panic เลย
เออ
อ๋อ
เราจะมีความรู้สึกว่าเราอิ่มไปโดยปริยาย
อ่า
จากที่เป็นคนขี้ตะกะมาก
แต่ไม่ถึงขั้
<laughs>
กินได้ตลอดเวลา
ใช่
นนับแคลว่านั่นนู่นนี่ใช่ไหม
ฉันจะกินได้เท่านี้เท่านี้
เป้ยไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเป้ยมีความสุขกับการกินนะเอาจริงๆเพียงแต่ว่าพอถึงในช่วงเวลาที่เราต้องดูแลตัวเองเพราะเนื่องจากมันมีงานเข้ามา
อืม
เราก็จะแบบอาจจะต้องลดบ้างเพราะตามใจปากตลอดก็ไม่ได้เพราะด้วยอายุอานามด้วย
ลูก ลูกเราทักว่าอะไรนะ
ทำไมแม่ขาเล็กลง
โอ้ โอ้
ทำไมแม่ขาเล็กลงทำไม
เออ
แม่ดูมีโค้งมี shape เขาก็งงเอ้ย
ค่ะ
ทำไมชุดนี้แม่ใส่ดูมี shape เขาไม่รู้หรอกว่าน้ำหนักเราลง
อ่า อ่า
เหมือน
แต่เขาว่าเอ้ยทำไมดูเอวแบบอะไรเงี้ยพี่โปรดเป็นคนทัก
เออ
เหมือนที่พี่เป้ยเคยบอกว่าน้องโปรดคือเขาจะแบบห่วงแม่มาก
ใช่เขาจะดูตลอด
มาถึงเรื่องสรีระเรื่องการแต่งตัวตลอดเลย
เขาจะสังเกตตลอดเวลาแบบเป้ยทำอะไรหรือแต่งตัวอะไรยังไงเขาจะชอบเป้ยแต่งตัวแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ ต้องเรียบร้อยแล้วอยู่ตอนนั้นลูก
ไม่เขาไม่ใช่บอกต้องเรียบร้อยหรอก คือพอใส่ขาสั้นแล้วขาใหญ่ไงนางก็จะทักมัน
อ๋อ เอา
ดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นห่วงชอบแม่ใส่ขายาวมากกว่า
เออ อ๋อ
อ่ะพี่เป้ยแต่ว่า
เบาระยะ
เออ
พี่เป้ยช่วงนี้ชาวเน็ตก็จะแบบว่าโฟกัสเรื่องความอ้วนความผอมของดาราเยอะก็จะ
จะบอกว่าขาแม่กับขาหนูต่างกันเลย
เออ
มีแบบคนมาวิจารณ์เยอะอะไรเงี้ยพี่เป้ยกลัว
คนเออเราโดนบ้างไหม
เอาจริงไม่ต้องไปซีเรียสเลยอ้วนก็โดนคนทัก
เออ
ผอมก็โดนคนว่า
เออ
ทำทุกอย่างให้ตัวเองมีความสุขดีที่สุด
อืมอืมอืม
คือ
เอาที่แบบตัวเองสุขภาพแข็งแรงแล้วตัวเองมีความสุขจะอ้วนจะผอมไม่เป็นไรค่ะแคร์ที่ตัวเองมากกว่าดีกว่า
พี่เป้ย พี่เป้ยผ่านมาหมดแล้วใช่ไหมคะว่าเดี๋ยวคนทักอ้วนบ้างผอมบ้างอะไรเงี้ย
ผ่าน สมรภูมิ
เป้ยก็ผ่านมาหมดแล้วเนาะ
เออ
เออ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าอะไรที่เรา happy เรามีความสุข มันแล้วเราแข็งแรงอ่ะ มันโอเคที่สุดแล้วเพราะคนข้างนอกเขาไม่มานั่งรู้กับเราหรอกเขาแค่เห็นว่าแล้วเขาก็ทักไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นไม่ต้องแคร์ค่ะ
อ่าใช่ สำหรับคอมเมนต์ทำอะไรพี่เป้ยไม่ได้เลย
ก็อาจจะมีทำได้
โอ้ย
แต่เราก็เลือกที่จะเสพ
อ่าอ่าอ่า เออ
เดี๋ยวขออีกเรื่องหนึ่งแล้วแม่จ๋า
ทำไมคะเขาเรื่องดราม่าแล้วหรอ
ไม่
ไม่มีดราม่า
ไม่มีดราม่าแม่ไม่มีดราม่า
เป็นเด็กดีมาก
เรื่อง คุณสามีให้กำลังใจสามีแบบอาจจะสอบตกในรอบนี้นิดนึงอะไรอย่างคุณแม่
อ๋อคุณสามี ก็เขาก็ happy นะเขาก็มีความสุขเพราะว่าเขาได้ทำในสิ่งที่เขาตั้งใจแล้วก็เขาใฝ่ฝันมาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็เป็นภรรยาที่คอย support เขาเนาะถ้าเกิดเขาเลือกที่แบบเขาอยากจะเข้ามา ทำงานทางด้านนี้แล้วเราในฐานะภรรยาแล้วก็สนับสนุนบางทีมันอาจจะคิดเห็นอะไรไม่ตรงกันบ้างแต่ว่าสุดท้ายอ่ะเราก็ต้องเคารพสิทธิ์ของเขามีสิทธิ์ของเขาที่เขาจะตัดสินใจว่าเขาอยากจะเล่นอย่างนี้เขาอยากจะทำงานในทางนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออทำงาน อืม
แต่หลายคนก็ชื่นชมพี่เป้ยว่าแบบว่าโอ้เคียงข้างสามี
support เคียงข้างตลอด
ทุ่มตัวสุดตัวเลย
เป้ยมองว่าในฐานะคู่ชีวิตอะ
อืม
ถ้าเรา support อะไรได้อะเราก็ควรจะ
อืม
support
อืม
นะ
เขา
ก็ทำให้ดีที่สุด
เออเขา
ไม่ว่าจะใครก็ตามคนที่อยู่รอบตัวเราอะหมายถึงคนที่เรารักอะถ้าเราช่วยอะไรได้อะเราก็เต็มที่อยู่
อืม เออ
กับ กำลังใจตอนช่วงนั้น
จริงๆเรื่องกำลังใจเขารู้อยู่แล้วอะค่ะว่าเพราะว่าการที่เราแบบ ไปกับเขาในทุกๆพื้นที่อะบางทีเราไม่ได้ลงไอจีอะเนาะ
ค่ะ
ไปตามหมู่บ้านอะไรต่างๆอะเราก็ไปมาหมด
ค่ะ
อยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลาช่วยเหลือเขาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เขาน่าจะเห็นมากกว่า
อืม
ดีคงดีกว่ามากกว่าคำพูดอะค่ะ
การกระทำมันชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
ใช่สำหรับเราเราก็สนับสนุนอะไรได้เราก็เต็มที่ตลอดเวลา
เห็นในเรื่องของคอมเมนต์พี่เป้ยก็ออกมาแสดงแบบ
บาง
ความชัดเจนสำหรับบางคนที่ไม่เข้าใจ
คนก็มาคอมเมนต์มาอะไรอย่างเงี้ย
คอมเมนต์ได้เลยเพราะว่าเป้ยเปิดเป็น public
อืม
ถ้าเกิดเป้ยไม่อยากฟังคอมเมนต์อะเป้ยปิดเป็น private แล้วแต่เป้ยรับฟังเป้ยยินดีมากๆที่คนจะเข้ามาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ปิดไหม
เราก็จะได้รู้บ้างเนาะอะไรที่เราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็อาจจะมีบ้างบางคอมเมนต์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงแต่เราเข้าใจว่า
อืม
เขารู้สึกยังไงเราเข้าใจทุกอย่าง
ค่ะ อืมโอเคนะ
โอเค
นะโอเคค่
ขอบคุณค่ะพี่
วันนี้พี่ๆน่ารัก
ะ
เป้ย
กับเป้ยจัง
เอาเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
ขอบคุณนะคะ
วันนี้ให้เกียรติชุด